ได้กว้างมากตัดหมด ไม่จะเฉพาะจะไอ้ข้าวอย่างนั้นอย่างเดียว
ไม่ให้มันโต
ไม่ให้มันโตแล้วทิ้งเลยที่ตัดทิ้งเลย
ถ้าโตปั๊บเดี๋ยวมัน
มันมาก
แล้วมันขึ้นในแปลงนา อ๋อ
ไอ้นี่แปลงนี้อยู่หมู่ไหนครับลุงจัดครับ
อันนี้อยู่หมู่ 5บางตุ
ครับ
ทำไปด้วย
อันนี้เนื้อที่ประมาณนักกี่ไร่ครับลุงจัด
อยู่เนื้อที่ตรงนี้3 ไร่
3 ไร่ปกติปีที่ผ่านมาได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ไม่ถึง3 ตัน
ไม่ถึง3 ตันนะ
เนี่ยปีนี้อยากจะรู้
ครับ อันนี้ลุงจัดกำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ตัดหญ้า
อ๋อหญ้านะ
หญ้าผล ต้องตัดทิ้งเลยเอาไว้ไม่ได้ ไว้ไม่ได้เลยแหละเอาไว้มันรกแล้วก็หญ้าขึ้นรานาแล้วก็รกอีกแหละ
ไอ้ตรงนี้นาดำหรือนาหวานครับลุงจัด
วาน
นาวาน
อ๋อ
น้ำต้มมาแหละ
ว่าน้ำตม3 ไร่กว่า
อ๋อ ต้นสูงดีนะคุณลุงจัด
โอ้
ได้ใช้นาโน สี่ครั้ง
4 ครั้งเหมือนกันเท่ากับแปลงใหญ่
อ๋อสี่ครั้งเหมือนกันนะเพราะว่า
เฮ้ยแปลงนี้ก็ใช้ครั้งสุดท้ายนี้ก็หมดแล้วไม่ใช้แล้ว
ใช้หมดแล้วนะอันนี้ ก็ อันนี้
90 วัน
93 วัน
90 วัน
90 วัน
งาม
ข้าว3 เดือนงามมาก
งาม คุณคอนะไหว
น้ำสมบูรณ์เนี่ยนี่น้ำสมบูรณ์มาก
แปลงนี้น้ำสมบูรณ์ พอตอนวานให้แห้งขึ้นอย่างเดียวไม่ต้องดูน้ำ น้ำขึ้นก็มันก็เข้าน้ำแห้งมันก็แห้งไปด้วยมันขึ้นขึ้นลงลง
แต่ตรงนี้น้ำนี่สมบูรณ์มากเลยนะลุงจัด
สมบูรณ์สมบูรณ์ บางทีต้องดูดออก
โอ้
น้ำมันสมบูรณ์
น้ำเยอะจัดนะ
นี่ติดของใหญ่เลยนี่
ติดของทิ้งไง
อ๋อนี่ของทิ้งน้ำ
นี่ของทิ้งน้ำนะ นี่พวกข้างล่างนั้นถ้ามันเอามันก็กั้นคลองทิ้งน้ำน้ำก็ดันขึ้นนี่ไง ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันก็แห้ง
นี่มันไหลไปคลองตรง
โน่นสิ
บ้านหินเปล่า
ไม่
หลังวัดนะ
ลงมั่งล่างมันตะลี
โอ้บ้านตะลี
ลงมาบ้านไอ้เนี่ยสามท้อตรงเนี้ย มันไหลกลับลงลำ
ลงลำ
ถ้าไม่กลับก็ไปโน่นแหละไปดอนตันแย่ไปโน่นแหละ
ตอนแย่ไปนู่น
ตามมัน
ได้ของจรัญอยู่ไหนวะ
เลยไปนู่น
โอ้ย่าเยอะนี่ว่า
นามันต้องสนใจถ้าไม่สนใจไม่ใช่ เนี่ยอย่างตอนนี้เราไม่ต้องไปสนใจแล้ว
สบายใจเลย
ดูนอนดูแมลงกวนไหมถ้ากวนก็ฉีดถ้าไม่กวนไม่ต้องรอเกี่ยวเลย
ไม่ต้อง
หอยเชอรี่มี
ไม่มีเลย
ไหมฮะ ไม่มีเลยนะ
ไม่มีเลยไอ้เชอรี่
ดีแต่พ่นวะ
ลูกกินไอ้นกกินหมด
อ๋อ
ทุกห้อย นกปากห่างกินหมด
ดีแท้ๆเลยนกปลาห้างมา
อืม
ดีแท้
อยู่นะ เออไม่เห็นพ่นเลย
โอ้โหเมื่อก่อนนี้นะมึงเอ้ย ทางเนี้ยใครให้แดงหมด
อืม
หอยคุ้งหอยโค้มนกปลาห่างกินหมด พวกเราต้องซื้อหอยกินแล้ว
<laughs>
นกปลาข้างมันมา
มา
เออ เสร็จ
อันนี้แปลงใกล้ๆนี้ก็ใช้ 3D เหมือนกันนะของคุณ
ภาพดีกัน สบาย
สวัยนะ โอ้
ไอ้พวกของสวายอะไอ้ลูกขุยเชียนอะ
ไอ้ชาลีอะ
เออ
ชาลีก็กงนุดข้ามคลองของมันแล้ว
ใช้ได้ไหม
ได้มันเคี่ยวดีข้าวมัน
มันเอาไปใช้นะ
นะ
มันเอาไปใช้
ใช้อะสิ
ไอเนี้ยพาไป
ไหว
ตอนล่างมันคงซื้อแล้วคงจะแบ่งกันนะ
แบ่งกันไอ้รู้แล้วแบ่งแต่ของไอ้ชาลีนะมันข้าวดีมันเยอะมันปลายข้าวดีฉีดยาฉีดข้าวงัด้
เออ โอ เพิ่มทุนไป
ข้าวจะงาน
เออมันลงทุนไปเพิ่มทุนไปนะ อืม
นี่ของพี่สวัยก็ถือว่าสวยมากเลยนะฮะ
ถือว่าเก่งแล้วเนี่ย
โอ้ใช้ได้เลยแหละถวายนะ
ก็เสมอเป๊ะเหมือนกัน
แม่ถวายไม่ได้เอาไปถ่ายต่อไอตอนที่เราทำตอนนั้นนะเสียดายนะ
ตรงไหน
ผมลงไปครั้งที่มันกำลังคน
อ๋อนั่นแหละ
เออที่ก็จัดคนให้มาไงแล้วก็ แม่วันนี้ไอ้แบตมันหมด ไอ้ไฟฟ้าบ้านพวกมันดับไฟมันตีเมื่อคืนนี้พวกมันตกมันช็อตง่ายไม่รู้เนี่ยให้อ้วนไปดูเนี่ย
โอ้
เปิดใช้ไม่ได้เลยใช้ตีปักปักปัก
มันช็อตที่ไหน